เทสติลเซอร์เอ่ยวจีสวัสดีจ้าคนดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ สักครู่นะ พอดีวันนี้มาเช็คระบบว่า บ้านแดงยังหมุนอยู่ไหม <laughs> ก็เลยลองมาดูว่าถ้าเราเซตแบบนี้แล้ว บ้านแดงมันยังจะหมุนอยู่ไหม เท่าที่ดูก็ยังไม่หมุนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กริ๊ก เดี๋ยวขอดู มันเริ่มหมุนแล้วอะอะไรอะพอทักว่ามันไม่หมุนมันก็เริ่มหมุนแล้วอะ ทำไมมันยังกระตุกอยู่เนี่ย นี่คือเซตไปที่หกพันแล้วก็ เซตไปที่หกพันแล้วก็ ใช้พันสองคูณ พันพันคูณเก้าร้อยหกสิบ ถ้ายังหมุนอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวตอนดึกๆเดี๋ยวเราจะเซตเป็น มันอาจจะวุ้นกว่านี้นะ พอพี่โหลดอย่างอื่นมาแล้วพี่ install ไม่ได้เลยอะ มันก็ยังคงหมุนหมุนอยู่นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้มาเวลานี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อุ้ยอาจจะต้องลงเร็วกว่าที่คิดนะ มาเช็คระบบเฉยๆนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เข้ามาเช็คบ้านแดง <laughs> บ้านแดงของฉัน บ้านแดงของฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนที่เล่น Stardew Valley ด้วยนะคะ เกมที่จะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มี อาร์ พี จี ไหมเนี่ย Multi Multitask Person <laughs> เกม Multitask Person เกี่ยวไหมเนี่ย พูดไปเรื่อย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วแก๊ปจะมาส่งข้าวแล้วอะ บ้านแดงมันก็ยังหมุนอยู่นะ เท่าที่ดูอะมันก็ยังหมุนอยู่ จะทำยังไงดีวะเนี่ย ถ้าปรับให้มันให้มันต่ำลง กว่านี้เหรอ อืม อาจจะต้อง
อิไรส์เอ่ยวจีฟาร์มนี้ปีที่เท่าไรแล้วหรอคะ
ปีที่สี่ค่ะ
ไวโอล่าเอ่ยวจีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังจะเข้าปีที่ห้า
ไวโอล่าเอ่ยวจีมาไวจุง
อ๋อ พี่มาเช็คระบบเฉยๆ เดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวเกมอื่นอาจจะพักก่อนแล้วก็จะเล่นเกมนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวมาอีกทีนึง ตอนนี้พี่มาเช็คระบบแล้วตอนนี้มัน ข้าวจะมาส่ง คืออย่างที่ผ่านมาค่ะบ้านแดงพี่มันหมุนๆใช่ไหม พี่ก็เลย พี่ก็เลยอยากลองเซตนั่นเซตนี่แล้วลองขึ้นไลฟ์ดูว่ามันจะยังหมุนอยู่ไหม ตอนนี้มันหมุนน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังหมุนอยู่ เดี๋ยวอาจจะต้องไปลดขนาดไฟล์ลง พี่กะว่าพี่น่าจะต้องลดขนาดไฟล์ลงเยอะๆ มันจะกลายเป็นวุ้นไหมเนาะ ตอนแรกกะว่าจะอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง แต่อาจจะต้องลงสัก เกือบลงละเกือบลงละ มาหาดาบ <laughs> สวัสดีไวโอล่าเลิกเรียนหรือยังคะฟาร์มนี้ปีที่ปีที่สี่กำลังจะเข้าปีที่ห้าค่ะ เป็นฟาร์มเอ่อโจจ้านะคะ เว้ย นี่ถ้าเรา
ไวโอล่าเอ่ยวจีเลิกแล้วค่ะ
กลับถึงบ้านหรือยังเอ่ย เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวมาอีกทีค่ำๆเดี๋ยวมาอีกทีตอนนี้ยังแบบอาจจะลงด่วนๆอะไรเงี้ยเผื่อแบบข้าวมาส่ง เดี๋ยวถ้ายังไงค่ำๆมาเดี๋ยวจะทักบอกเพราะว่า พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวพี่จะตั้งใจเล่นเกมนี้ให้จบก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า
ไวโอล่าเอ่ยวจีไม่ได้เรียนสองคาบอีอี
โอ้ยอิจฉาจังเลย ไม่ได้เรียนทั้งสองคาบแน่ คุณครูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปตามหาคุณครูให้คุณครูคะมีเด็กอยากเรียนหนังสือ <laughs> คุณครูกลับมาสอนก่อนอย่าเพิ่งไปคุณครู คุณครู ครูกลับมาคุณครูไปไปรับฟูจิอิหรือเปล่า คุณครูคะ ฟูจิอิมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม นี่กลับถึงบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยววันนี้สักสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวมา สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวมา จะแบบมาเร่งให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์จะมาหาดาบด้วยแหละ แต่ตอนนี้คือกำลัง กำลังกังวลว่าแก๊ปจะมาส่งข่าว ถ้าแก๊ปมาส่งข้าวนี่วิ่งไปก่อน จะเล่นไหม จะเล่นไหม แต่ถ้าเล่นเล่นจนถึงหกโมงนะ
ไวโอล่าเอ่ยวจีไม่ต้องค่ะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ต้องคืออะไร อ๋อ คุณครูเหรอ ไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้อง คุณครูไม่ต้อง ขอบคุณสำหรับ เอ่อ ไฟนะคะ รู้สึกมีไฟมากเลย รู้สึกจุดไฟในตัวฉัน แต่ตอนนี้บ้านแดงก็ยังหมุนอยู่เลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้อง เดี๋ยวเล่นวันนี้เสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวลงแล้วก็ไปดูว่าเซตอะไรแล้วเดี๋ยวปรับ ปรับให้มันต่ำลง อันนี้คือ Streamlabs มัน มันอัพเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปด อะไรสักอย่าง เพิ่งไปโหลดมาตะกี้ โหลดแล้วก็ลงแล้วก็ลอง stream ดู อ้าว นึกว่าถึงบ้านแล้ว ยังไม่ถึงบ้านหรอ นี่ลูกชุยพี่ไปเรียนเทควันโดอยู่ บอกลูกชุยไว้ว่า ต้องเรียนศิลปะป้องกันตัวนะลูก จะได้มาปกป้องแม่ ไม่ให้แม่ไปกัดชาวบ้าน <laughs> แม่กลัว แม่กลัวว่าเดี๋ยวแม่จะไปกัดชาวบ้าน ตอนนี้ก็ดู เล่นไประแวงไป โอ้ยเล่นกลางวันร้อนเนาะ ห้องบนบ้านมันร้อนอะ ดูดิ ในบ้านแดงพี่มาไม่ถึงเหมืองเลยอะ อาการหนัก อาการหนักโพดโพมาก โอ้ย อาการหนักฝุด ทำไมไม่มีกล่องสมบัติเลย โอ้ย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 โอ้ ไปต่อไปต่อ